ตลาดหุ้นไทยยังคงรอปัจจัยเดิมๆนะคะการประชุมของเฟดในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะช่วงนี้ยังไม่มีปัจจัยใหม่นะคะการแกว่งตัวค่อนข้างจะไซด์เวย์ค่ะมาดูตลาดเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงปิดตลาดลงไปอยู่ในแดนลบนะคะร่วงลงไป
ครับ
0.57 จุดค่ะปิดที่ 1,233.16 จุดมูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ 26,455 ล้านบาทนะคะต่างชาติขายสุทธิออกมาเล็กน้อยค่ะแค่ 16 ล้านบาทเท่านั้นส่วนบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้ต้องเรียกได้ว่าแข็งแกร่งสวนทางกับตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเปิดในแดนบวกนะคะ
อืม ใช่ฮะแต่ว่ายังบวกไปได้ไม่ไกลนะครับล่าสุดขึ้นมา 3.19 จุดดัชนีอยู่ที่ 1,236.35 มูลค่าการซื้อขาย 4,400 ล้านครับอันดับ 1 BTS ราคาลดลงมา 5 สตางค์ตามมาด้วย InTouch เริ่มฟื้นตัวครับขึ้นมา 50 สตางค์ TMW ลงมาบาท 25 นะครับ SPCG กลุ่มพลังงานครับขึ้นมาได้ 30 สตางค์แล้วก็ DTAC ฟื้นตัวขึ้นมา 25 สตางค์ไปตรวจสอบทิศทางของตลาดกันดูหน่อยครับอยู่ในสายกับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์คุณสมพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะวันนี้หุ้นไทยดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งกว่าเพื่อนบ้านเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะก็บวกแค่2จุดก็
ค่ะ
เดี๋ยวอาการเดียวกันนะครับตรงๆบวกบวกลบลบกันพอเมื่อเช้าเราก็ลบไปแล้วก็กลับมาตอนนี้ก็บวก3จุดแต่ว่าตัวใหญ่ก็นิ่งสงบนะครับคงรอดูเฟดเย็นวันศุกร์นะครับว่า เบอร์เก้จะพูดยังไงซึ่งทุกคนเริ่มเบื่อละ
ฮะ
พูดกันมาอย่างนี้ตั้งแต่ต้นปี8-9 เดือนแล้วก็ทุกคนก็ หันตอนนี้นักลงทุนไทยเองก็หันไปเล่นแต่ตัว small cap หุ้นที่แบบผลประกอบการดี นะฮะแต่ละตัว ก็กลับมาเล่นกันเองไม่ได้สนใจหุ้นใหญ่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะมีหุ้นตัวเล็กๆ small cap ที่เล่นกันคึกคักกระชากกันที่ 5% 10% นะครับ
ครับแสดงว่าการแถลงวันศุกร์นี้แนวโน้มน่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นแถลงอะไรที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้างฮะ
คือมันเบื่อจนขี้เกียจพูดแล้ว
ฮะ
เดาไปเดามาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่เขาก็ คือเป็นกันทั้งโลกแล้วทุกคนไม่เดาแล้ว
ครับถ้าอย่างนั้นกลยุทธ์ในช่วงที่เอาละปัจจัยใหม่ก็ยังไม่มีต้องทำยังไงดีครับ
ก็เล่นตัวเล็กๆกันนะครับก็ผลประกอบการดีๆก็จะมีแนวโน้มดีๆก็
ค่ะ
KCE Single SPCG อะไรประมาณนี้นะครับพวก Big Cap ก็เงียบไปก่อนเลยตอนนี้ก็ถึงเวลา Small Cap ไปถึงขนาด speculate เก็งกำไรผู้มีเจ้าของอะไรประมาณนั้นนะครับก็เริ่มจะสนุกสนานกันนะครับ
ค่ะก็
ส่วนหุ้นตัวใหญ่ก็แกว่งกันช่องสองช่องไม่มีแกลบเลยครับ
ค่ะหุ้นตัวใหญ่ก็นิ่งๆไปเลยนะคะ
ครับ
ค่ะมีตัวไหนไหมคะที่ราคาค่อนข้างจะลงมาเยอะแล้วตัวใหญ่แล้วก็ทยอยรับสะสม ได้บ้าง
อ๋อมีก็พวกปตท.นะครับ
ค่ะ
ลงมาลึกเกิน นะครับในเรื่อง ราคาน้ำมันเองก็ยังอยู่96เหรียญแต่ว่าลงเนื่องจากกลัว สะดุดในเรื่องแผนเพิ่มทุนของปตท.สผ.อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ร่วงลงมาจาก 140 กว่าลงมาเหลือ330 กว่าตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับ downside ก็น้อยครับ
ครับมีคุณผู้ชมสอบถามมาไหนๆพูดถึงตัวกลางกับตัวเล็กแล้วนะครับ
ค่ะ
VNT วินิจไทยผลประกอบการดีควรเข้าไปซื้อไหมฮะ
น่าสนใจมากนะครับคุณโมนายคือ short term เนี่ยมีแรงขึ้นมาแต่มีประเด็นก็คือมันจะเหลือแนวต้าน ตอนนี้อยู่19บาท10อยากให้รอนิดนึงนะครับแนวต้าน
อืม
double high เดิม double top มันอยู่19บาท5 5 4ก็19บาท50ประมาณนี้นะครับ ประเด็นถ้ามันจะเล่นเรื่องของผลประกอบการต่อเนี่ยก็คือมันยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผลประกอบการพอประกอบมามันดีก็เลยเริ่ม
อืม
shoot แต่ว่าถ้ามันจะเล่นต่อเนื่องเนี่ย แล้วถ้ามันผ่าน19บาท50ได้มันไปได้ถึง23เลยนะครับข้างบนจะโล่งมากก็เป็นตัวนี้น่าสนใจ
เพราะฉะนั้นจุดใช้ตัดสินใจนี่19.50 บาท
ใช่อาจจะทำกำไรตรงนั้นก่อนแล้วก็ถ้าผ่านได้ก็ขายตัวอื่นมาซื้อตัวนี้เลยนะครับแนวโน้ม น่าจะไปได้อีกครับ
ค่ะ มีนักลงทุนสอบถามมาอีกตัวหนึ่ง SVI ค่ะจะเข้าไปรับดีไหมคะ
SBI ก็น่าสนใจเหมือนกัน
ค่ะ
แนวต้านสุดท้ายอยู่3บาท9อุชนพอดีเลย3บาท 90ตรงนี้นะครับประเด็นคือถ้าเบรกได้ก็จะเป็น
ค่ะ
buy signal นะครับ
อืม
ก็ ตอนนี้ฮิตมากเลยนะหุ้นลักษณะนี้
ค่ะ
นะครับเบรกได้ก็
ไปต่อเลยนะคะ
ไปได้ถึง4บาท50เลยครับ
ค่ะโอเค
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
คุณสมพงศ์
ยินดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมาเล่นหุ้นเล็กๆหุ้นกลางๆกันบ้างนะคะแต่ก็ต้อง
ครับ
ครับ
เข้าเร็วออกเร็วแล้วก็ดูจังหวะกันให้ดีด้วยศึกษาปัจจัยหุ้นให้ดีจะลงทุนถ้าหากว่าระยะกลางหน่อยก็ต้องศึกษาให้ลึกกันหน่อยนะคะอย่าตามกระแสอย่างเดียวมาดูตลาดหุ้นต่างประเทศกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ปิดตลาดไปในแดนลบทั้งในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปค่ะไปดูที่ฝั่งของสหรัฐกันก่อนนะคะดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ลงมา
อืม
21 จุดนะคะยืนที่ 13,102 จุดค่ะ NASDAQ บวกสวนทางขึ้นมาได้ 3.95 จุด S&P ค่ะลงมา 1.14 จุดนะคะ ฟุตซี่ของลอนดอนลงไปไม่ถึงจุดค่ะ CAC ฝรั่งเศสลงไป 44 จุด DAX เยอรมนีลงไป 31 จุดนะคะตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียก็ค้าๆกันไปค่ะโตเกียวขึ้นมา 10 จุดค่ะสิงคโปร์บวกขึ้นมาได้ 7 จุดห่างเซ็งฮ่องกงลงไป 9 จุดนะคะไว้ไต้หวันบวกขึ้นมาได้ 6 จุดในขณะที่ตลาดหุ้นของมะนิลาบวก 11 จุดค่ะอินโดนีเซียลงมา 13 จุดนะคะมาเลเซียบวกขึ้นมา 1 จุดโซลบวกขึ้นมาได้ 1 จุดค่ะมาดูทิศทางของบาทไทยกันบ้างเปิดตลาดเช้านี้แนวโน้มอ่อนค่าทรงๆนะคะ31บาท29สตางค์ถึง33สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะจากปิดไป ช่วงเมื่อวานเย็น31บาท28สตางค์ถึง30สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐมาดูราคาทองคำกันต่อนะคะราคาทองคำช่วงนี้ยังคงผันผวนอยู่นะคะหลังจากที่หลุด 1,660 เหรียญลงมาได้นะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไต่ขึ้นไปถึง 1,672 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะก็เลยทำให้ราคาของบ้านเราบวกขึ้นมา 50 บาทต่อบาททองคำค่ะแต่ว่าในช่วงเช้านี้ทองลงมาแล้วประมาณ 6-7 เหรียญนะคะล่าสุดยืนที่ 1,667 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะทองคำแท่งรับซื้อ 24,600 ค่ะออก 24,700 รูปพรรณรับซื้อ 25,240 ขายออก 25,100 บาท มาต่อกันที่น้ำมันดิบค่ะคุณผู้ชม WTI นะคะ ปรากฏว่าราคาเมื่อคืนนี้เพิ่มขึ้น 86 เซนต์ล่าสุดอยู่ที่ 96 เหรียญ 33 เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะ ส่วนเบรนท์ที่ลอนดอนก็เพิ่มขึ้น 32 เซนต์ค่ะ ปิดไปที่ 112 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ
ครับก่อนจะไปพักเบรกกันนะครับมีข่าวเรื่องของ AEC น่าสนใจคุณผู้ชมฮะก่อนที่เราจะไปเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนคู่แข่งขันจากต่างประเทศเข้ามาปรากฏว่าช่วงนี้ SME ของไทยเองก็แข่งกันดุเดือดเลือดพล่านเหลือเกินกรรมการผู้จัดการของอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งครับคุณเกรียงศักดิ์เทพดุงพรเขาบอกว่าณปัจจุบันนี้ครับ SME บ้านเราจำนวนมากใช้กลยุทธ์การแข่งขันลดราคาให้ต่ำกว่าคู่แข่งและมีของแถมในการจูงใจลูกค้าด้วยเพื่อความอยู่รอดสิ่งที่ตามมาก็คือผู้ประกอบการ SME รายไหนไม่สามารถใช้กลยุทธ์เหล่านี้ได้ก็ต้องปิดกิจการตายไปจากระบบนะครับก่อนที่จะมีการเปิด AEC ในปี 58 เพราะฉะนั้นคุณเกรียงศักดิ์ก็เลยแนะนำมาว่าอยากจะให้ SME ให้ความสำคัญในกระบวนการผลิตที่ลดต้นทุนรวมถึงการพัฒนาสินค้าที่แตกต่างจากคู่แข่งและก็ศึกษาตลาดสินค้าจะดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราต้องแข่งสินค้าที่มีมาตรฐานแต่ราคาก็ต้องถูกด้วยและมีของแถมสวยๆเหมือนกับกรณีของการผลิตกะทิครับของเดิมไม่มีใครสนใจจนอัมพลฟู้ดเข้ามาปรากฏว่าณปัจจุบันคนแข่งขันในตลาดกะทิมีมากถึง 21 รายแล้วทางอัมพลฟู้ดก็เลยเน้นเรื่องของเทคโนโลยีกระบวนการผลิตจนตอนนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถผลิตกะทิจากมะพร้าว1ลูกได้มีน้ำหนักอยู่ที่ 1.6 กิโลกรัมจากของเดิมเนี่ยได้น้ำกะทิเพียงแค่1กิโลกรัมเท่านั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการปรับตัวจากการใช้เทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเบรกที่3กันต่อค่ะ
ครับ